โรงเรียนวัดไวเหนียวปุญสิริวิทยาแหล่งการศึกษา
เร็วๆสิเรารีบไปทำพานกันดีกว่า ปีนี้เราจะทำพานให้สวยเลย ใช่ใช่เราจะทำพานให้สวยที่สุดเลย เออเราไปกินบ้านกันดีกว่า
ทำไมเราต้องทำพานไหว้ครูทุกปีด้วยนะ ก็แค่ดอกไม้กับโฟม ปกติเราก็ไหว้ครูทุกวันอยู่แล้วนี่
อ้าวทศทำไมมานั่งตรงนี้คนเดียวล่ะลูก
ไปเก็บดอกไม้ทำพานกันค่ะ
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ไปล่ะคะ
หนูไม่เข้าใจทำไมว่าต้องทำพานนะคะ เพราะว่ามันก็แค่ดอกไม้กับโฟมทำไมต้องไหว้ครูด้วยค่ะ
อ๋อ การไหว้ครูนะคะว่ามันไม่ใช่แค่เป็นพิธีที่เราไปไหว้ครูแต่ว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นหัวใจของวัฒนธรรม ซึ่งเราต้องรักษาไว้แล้วก็ต้องทำด้วยใจนะคะ
พิธีไหว้ครูมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ใช้เพื่อแสดงความกตัญญู เคารพครูบาอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้และคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ ในพิธีไหว้ครูนับตั้งแต่สมัยโบราณจะมีการใช้ดอกไม้สี่อย่างเป็นองค์ประกอบหลักในการทำพานไหว้ครู ได้แก่
ค่ะ นี่คือดอกเข็ม ซึ่งสื่อถึง สติปัญญาที่เฉียบแหลมเหมือนชื่อของเข็ม ครูต้องจัดการเรียนการสอนนะ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีสติปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลม ค่ะนี่เป็นการคลุมหญ้าแพรกนะคะ ซึ่งสมัยโบราณนั้น ก่อนที่จะไหว้ครูเขาจะใช้ไหเนี่ยคลุมหญ้าแพรก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอดทน ซึ่งหญ้าแพรกนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศเช่นไร ถึงจะมีไหคลุมไว้ก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดี มีความอดทนนะ ถ้าเราเรียนเนี่ยเปรียบเหมือนเราเรียนก็จะเติบโตได้รวดเร็ว มีความอดทน แล้วก็สามารถเรียนจนสำเร็จได้ เพราะว่าไงลูกอดทนเหมือนหญ้าแพรก ดอกมะเขือนะคะ จะสื่อถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เราจะเห็นไหมคะว่าดอกมะเขือเนี่ยเขาจะคว่ำคว่ำหน้าลงคว่ำดอกลงตลอดนะคะ ก็เหมือนการเรียนของเราอะถ้าจะสำเร็จได้นั้น ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ต่อครูบาอาจารย์นะคะ ค่ะข้าวเปลือกนะคะก็จะเปรียบเสมือนความมีระเบียบวินัยนะคะ ถ้าเราสามารถเอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของเรา ก็จะเหมือนข้าวตอกซึ่งค่อยๆแตกออกจากข้าวเปลือกนะคะ เป็นสีขาวจากสีเหลืองกลายเป็นสีขาวเห็นไหมคะ
ว้าวเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่เหรอเนี่ย
เอาโอ๊ตไปไหนมา มาสิมาทำพานไหว้ครูกัน
ว้าวนี่เพื่อนกำลังทำพานที่มีและผ้าขาวม้าและมวยไทยที่เป็น SoftPower ของไทยอีกด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เลย
ศิลปะวัฒนธรรมไทยไม่ได้ตายหายจากเราหรอก แค่รอคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรามากลับมาประยุกต์ใช้ด้วยหัวใจว่าไงเพื่อนๆ ใช่เลย
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพานไหว้ครูใบเล็กๆนี้จะเป็นภาพสะท้อนทางวัฒนธรรม สังคม และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน
พวกเราเลือกใช้พืชธรรมชาติภายในโรงเรียนและชุมชนของพวกเรา
ไม่ใช้พลาสติก ไม่ใช้โฟม เพื่อลดขยะในโรงเรียนและชุมชนของเราค่ะ
วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าการไหว้ครูคือการเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยหัวใจ การรักษารากเหง้าของความเป็นไทยด้วยมือของคนรุ่นใหม่แบบพวกเรา
พวกเราจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและเป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนไทย
และร่วมสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ ขอบคุณค่ะ
ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร